ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังจะ เตรียมสอบของกรมราชทัณฑ์นะครับ ที่กำลังอ่านหนังสือสอบทุกคนนะครับ วันนี้ผมทำตารางที่มาช่วยเพื่อนๆจำเนื้อหา ที่ออกข้อสอบนะครับ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมได้ทำเป็นตารางไว้นะครับ ตารางคำตัวนี้จะเป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งของ พระราชบัญญัติวินัยข้าราชการกรมราชทัณฑ์ ปีพุทธศักราช 2482 นะครับ หรือวินัยกรมปี 82 นะครับ 2482 คำสั่งลงโทษทางวินัยเนาะ ผมได้ทำกุญแจเป็นตัวเลขไว้ ดังนี้นะครับ ก็คือเป็นชุดเนี่ยครับ 2 3 5 5 10 15ผม จะแบ่งการท่องเป็นชุดคำนะครับ มันก็จะ จำได้ง่ายนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย คือถ้าเราเขียนเรียงไปเลยเราก็ มันก็จะจำยาก ผมก็จะแบ่งเป็นวรรค แล้วก็เวลาพูดก็จะเป็นท่องเป็นอย่างตัวเนี้ยก็คือ เป็นตัวเลขที่เป็นกุญแจในการไขตารางของผมนะครับ เรียกว่า 2 3 5 5 10 แล้วก็ 15 2 3 5 5 10 15 ครับ ถ้าเราท่องอย่างเงี้ยก็จะจำง่ายขึ้นในการแบ่งวรรคตอนในการจำ ทีนี้มาดูตารางตัวนี้นะครับ ตารางตัวนี้ ก็ทำเป็นสรุปเป็นตัวเลขที่เขาเรียกว่าคำสั่งลงโทษทางวินัยปี 82 นะเขาเรียกสั้นๆ เป็นตัวเลขจริงๆมันเป็นเนื้อหาที่เรียกว่าเยอะพอสมควรเหมือนกันถ้าเอาไปทำเป็นตัวหนังสือแล้วก็เนื้อหาแล้วก็ทีเนี้ยตัวเลข คำสั่งคนนี้สั่งลงโทษ กี่วันกี่วันหรือว่าสั่งลงโทษอะไรเงี้ย มันตีกันนะครับ ข้อมูลมันตีกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าทุกคน ดูตารางเนี้ยก็จะจำได้แล้ว ก็จะประหยัดเวลาในการ จำเนื้อหานะครับ การจำของผมก็มี สำหรับเทคนิคของผมนะครับ ก็จะเป็นถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมก็จะจำ เรียกว่าผู้ที่สั่งลงโทษให้ได้ก่อนนะคือจำแถวในแนวนอนก่อนมีห้าคนอ่ะเรียกว่า5คนแล้วกัน มีรัฐมนตรีปลัด ผู้บัญชาการเรือนจำสารวัตรพัสดีนะครับ จำ5อันนี้ให้ได้ พอจำได้แล้วก็เราก็จะมีสเต็ปต่อไปในการจำเนาะ ส่วนการจำก็อาจจะ การแบ่งวรรคอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันก็จะทำให้เรา จำได้ง่ายขึ้นก็คือแบ่งชุดนะครับ อย่างนี้ผมก็จะจำเป็นรัฐมนตรีปลัดผบ.แล้วก็สารวัตรพัสดีอะไรอย่างนี้ครับรมต.ปลัดผบ.สารวัตรพัสดีนะครับรมต.ปลัดผบ.สารวัตรพัสดี แล้วก็พยายามนึกภาพไปด้วยนะครับ นึกภาพว่าคนไหนอยู่ตำแหน่งไหน จริงๆถ้า เราอยู่ในทำงานราชการอยู่แล้วเราก็พอจะเรียงได้อยู่แล้วแหละว่าก็คือมันจะเรียงตั้งแต่ตำแหน่งที่สูงสุดไล่ลงมายังตำแหน่งที่ล่างสุดนะครับรัฐมนตรีก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอย่างนี้ของ กรมราชทัณฑ์ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนาะ หรือเขาเรียกว่ารัฐมนตรีเจ้าสังกัดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ส่วนปลัดกับอรทนี่อรทคืออธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับปลัดก็คือปลัดกระทรวงนะครับ แล้วก็ผบ.นะครับผบ.คือผู้บัญชาการเรือนจำแล้วก็สารวัตร เรือนจำนะครับแล้วก็พัสดีนะครับพัสดีก็มีสแลชหัวหน้าส่วนเล็กๆนิดหน่อยนะครับทำให้ตัวเล็กเพื่อที่จะเห็นความต่างแล้วก็สะดุดตาจำได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราจำฝั่ง 5 ลำดับฝั่งที่เป็นแนวนอนได้แล้วแล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งก็คือ มี2คนนะครับอันนี้ผู้สั่งลงโทษแล้วก็ผู้ถูกลงโทษก็จะมีพัสดีกับผู้คุมนะครับ มี2คนมี2คนแล้วก็โทษมาดูโทษก็มี3สถานมีขัง มีให้ขังแล้วก็เพิ่มเวรยามแล้วก็กักบริเวณนะครับ ขังแล้วก็เพิ่มเวรยาม กักนะครับ ตัวพัสดีกับผู้คุมนะครับในช่องนี้พัสดีก็จะมีแค่2โทษนะครับก็คือมีเพิ่มเวรยามกับกักบริเวณส่วนผู้คุมก็จะมีทั้งขังเพิ่มเวรยามแล้วก็กักบริเวณนะครับ ตัวเลขเนี้ยมันก็ยังดูยากอยู่นะครับ นะครับ อะไร20 30 20 15 20อะไรครับก็ดูแล้วก็น่าจะจำยากนะครับแต่ มันมีแพทเทิร์นในการจำนะครับมาดูตัวตารางต่อมา อันนี้คือตัวตารางเดียวกันนะครับผมตัดตัวเลขออกเพื่อให้เห็นความ ที่มันมีอะไรที่เหมือนกันนะครับ ลองดูตารางนี้นะครับตัว พัสดีกับผู้คุมนะครับ ตัวเพิ่มเวรเห็นไหมครับตัวเพิ่มเวรยามแล้วก็ของพัสดีนะครับก็จะมาตัวเลขมันก็จะเหมือนกันกับตัว ให้ขังของผู้คุมนะครับเห็นไหม20 20 15 15 10 10แล้วก็7 7 5นะครับเหมือนกันเดะเลยครับยกเว้นตัว พัสดีที่สั่งลงโทษผู้คุมก็คือ ให้สั่งขังเนี่ย5วันนะครับ ครับ อันนี้ก็คือเห็นแพทเทิร์นแรกแล้วเนาะแล้วก็มาดูตัว เรียกว่าขยับไปทางขวานะขยับไปทางขวาของพัสดีครับโทษกักบริเวณก็จะเป็น30 30นะครับ30 30 20 20 15 15 10 10แล้วก็ตัวพัสดีก็สั่ง เพิ่มเวรยามผู้คุมได้7วันอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้คือเป็นหน่วยเป็นวันเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกตารางหนึ่ง ตัว ของพัสดีอ่ะเราจำได้หมดแล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้เป็นเพิ่มแล้วมากักเนาะเพิ่มของตัวนี้ก็จะเท่ากับขังตัวนี้แล้วกักตัวนี้ก็เท่ากับเพิ่มตัวนี้ทีนี้ เพิ่มของ ตัวเนี้ยเลขก็จะเหมือนกันครับ ก็คือถ้าเรา ตัด 45 ออกนะครับ เราก็ดู 30 เหมือนกัน 20 เหมือนกัน 15 15 15 อะไรเงี้ย 10 10เนี่ยครับ ก็จะเหมือนกัน อันนี้ก็คือ ชี้ให้เห็นความต่างนะครับ ทีนี้การจำเราก็อาจจะจำเป็นคู่หรือว่าเป็นชุดก็ได้ อาจจะเขียนเป็นตารางแล้วก็ลองเติมตัวเลขเอาครับทำตารางแล้วก็เติมตัวเลขสัก 2-3 รอบอะไรเงี้ยก็จำได้แบบเป๊ะแม่นแบบแม่นยำไม่ลืมเลยนะครับ หรือว่าจะจำแบบนี้ก็ได้ครับ แพทเทิร์นมันก็จะ ถ้าเป็นตัวรัฐมนตรีครับเราก็จำเขียนตารางนะครับพัสดีตัดคำว่าขังออกแล้วก็จะมี 20 30 20 30 แล้วก็ 45 ครับมี 45 เพิ่มมาแค่ช่องเดียวคือช่องบนมุมขวาสุดนะครับ เริ่มต้นที่ 20 30 20 30 ส่วนท้ายตารางที่เป็นช่องพัสดีครับมี 5 70 ครับ 5 70 ก็มีแค่ 3 ช่องเองครับ 5 70 นะครับ 5 แล้วก็ 7 แล้วก็ 10 ครับก็เป็นภาพรวมนะครับที่สรุปเป็นตัวเลขนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสรุปตารางอีกทีหนึ่งนะ เราก็ ถ้าจะให้จำได้แม่นยำตัวนี้ก็ต้องเขียนด้วยนะครับ เพราะว่าการเขียนเนี่ยมันก็จะเป็นมีสมองอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าการจดจำของกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ไปกระตุ้นสมองแล้วก็ เราจะเห็นภาพการเขียนอะไรเงี้ยมันก็จะจำได้ดีขึ้นนะครับเขียนเรียงลงมาแล้วก็ลองตีตารางเติมช่องว่างแล้วก็เขียนตัวเลขลงไปนะครับ เราอาจจะจำเป็นแถวบนก็ได้นะครับ ตัวรมต แพทเทิร์นมันก็จะเป็น 20 30 20 30 แล้วก็ 45 นะครับถ้าหรือว่าถ้า ตัวล่างสุดก็จะเป็น 5 70 นะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าผมได้ให้กุญแจ ในการไขตัวตารางนี้นะครับ ตัวตารางเนี้ยเราอาจจะเขียนจำแค่ตัวสมมุติเราเขียนเราจำได้แค่ของรัฐมนตรีนะครับ มีเพิ่มกักแล้วขังเพิ่มกักอะไรเงี้ยเป็น 20 20 30 20 30 แล้วก็ 45 ทีเนี้ย ผมจะให้ดูแพทเทิร์นตัวเลขนะครับ ตัว5 5เนี่ยครับ5มา7เนี่ย มันบวกเป็น2เนาะ พอ7มา10เนี่ยมันก็จะบวกเป็น3วันนะครับ พอ10 10มา15บวก5เนาะแล้วก็15มา20เนี่ย ก็บวก5ส่วน20ไป30เนี่ยครับมันก็จะบวก10แล้วก็ส่วน30มา45เนี่ย ก็จะเป็นบวก15อย่างตัวเลขที่ผมท่อง เป็นบอกว่าเป็นกุญแจนะครับ ก็คือเรา จำเลขแถวในแถวหนึ่งไปอ่ะเราก็ใช้ตัวเลขตัว 2 3 5 5 10 แล้วก็ 15เนี่ยครับ ไปบวกลบเอานะครับเราก็จะเติมตัวเลขในช่องว่างได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับ เพราะฉะนั้นกุญแจ 2 3 5 5 10เนี่ย2 3 5 5 10 15มันคือกุญแจในการลบนะลองดูทุกช่องก็ได้นะครับอย่างตัวเนี้ย7มา10เนี่ย7เอาลบข้างล่างก็ได้10 20ไป15เนี่ย20มา15คือ5เนาะ15มา10ก็คือ5แล้วก็10มา7เนี่ยก็คือ3เพราะฉะนั้น ลองลบดูนะครับ สูงสุดของตารางคือ45ก็คือมากกว่า30จะลบ15มากกว่า20ก็คือลบ10ส่วน10ไป15นี่ก็คือ10ไปถึง20แหละเพิ่มทีละ5น้อยกว่า10มาก็คือเหลือ7ก็คือลบ3แล้วก็ถ้า7ลบ3 7ลบ2ก็จะเหลือ5นะครับ เพราะนั้น จำแค่อาจจะจำแค่สมมติเราจำแค่แถวหนึ่งได้เนี่ยเราก็จำเนื้อหาได้จำตัวเลขตารางได้ทั้งหมดแต่ว่าเราต้องลองเขียนตารางเองด้วยนะครับพอเขียนตารางแล้วก็ลองเติมตัวเลขเอา พอเติมตัวเลขแล้ว ก็จะนึกออกเองครับว่าไอ้ตรงช่องเนี้ย มันคือตัวเลขอะไรครับมันง่ายเพราะว่าพัสดีก็จะมีแค่2ช่องเนาะผู้คุมมี3ช่องตัดไปแล้วก็เขียน20 30 20 30 45แล้วก็ลองลบตัวเลขลงมา2 3 5 50นะครับเราก็จะได้ตัวเลขของที่เป็น เรียกว่า คำตอบนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับก็ฝากติดตามเรื่อยๆนะครับผมก็จะ ไปหาเขาเรียกว่าไปสรุปเนื้อหาที่ เป็น ที่ต้องจำนะครับในการออกข้อสอบแล้วก็พอเพื่อนๆมาดูก็จะประหยัดเวลาของเพื่อนที่จะต้องไปอ่านเองนะครับแล้วก็เอาเทคนิคของผมไปช่วยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ของ ต่อเพื่อนนะครับแล้วก็ฝากติดตาม ในคลิปอื่นๆด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ